สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมมีรูปหลุดจากนิตยสารจัมนะผมรายเดือนเหมือนเดิมเลยนะก็รูปหลุดนี้เนี่ยเขาเป็นรูปอุนตะนะผมเป็นรูปอุนตะวันพีซฟิล์มเรดนะมาเป็นสายหมัดสีแดงนั่นเองนะผมประเด็นคือมันอยู่ตรงที่อ่าวันที่นั่นเองนะที่ตัวนี้จะเข้านะฮะตอนนี้เนี่ยก็ยังถกเถียงกันอยู่นะผมก็สรุปว่าคือวันไหนกันแน่นะผมตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเดือนนี้ผมในวันที่แปดนะฮะแต่พอแบบมา translate ดูดีๆกันแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็น September นะผมก็คือเดือนหน้านั่นเองนะสมมุติว่าถ้ามันเป็นเดือนหน้าจริงเนี่ยบอกเลยว่าโคตรนานนะผมหนึ่งเดือนเลยนะผมกว่ามันจะเข้านะแต่คือถ้ามองหลักแบบเหตุผลหน่อยนะผมก็อาจจะเป็นไปได้นะผมเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มฉาย One Piece Film Red แล้วใช่ไหมฮะส่วนไทยเราเนี่ยก็โอ้โหสิ้นสิ้นเดือนเดือนนี้เลยนะผมประเทศอื่นเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกันนะฮะผมว่ามันเป็นไปได้ไหมนะผมที่ว่าเออไอเจ้าอุนตาเนี่ยอาจจะเข้าหลังจากที่ประเทศอื่นๆเนี่ยก็เริ่มฉายกันแบบทั่วโลกแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะและคือมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะผมที่อุนตาเนี่ยอาจจะมาเป็น EX นะผมแน่เพราะว่าเวลาเนี่ยโอ้โหมันใกล้เคียงแบบสิ้นเดือนสิงหามากเลยอ่ะคือไม่แน่ผมว่าหนวดดำเนี่ยอาจจะยังไม่มาตอนครบรอบ สามจุดห้า ปีก็ได้นะผมแต่ว่าเป็นอุนตะแทนนะคือเราอย่าลืมนะผมว่าไอ้ One Piece Film Red เนี่ยไอ้ The Movie ของ One Piece เนี่ยคือมันไม่ได้มาบ่อยๆนะผมคือนานๆทีกว่าจะมาเลยนะฮะคือถ้าจะให้อุนตะมาเป็น Exclusive เลยเนี่ยมันก็มันก็เป็นไปได้นะฮะและอีกอย่างคืออุนตะเนี่ยก็เป็นลูกของแชงค์ด้วยนะผม คือถ้าจะมาเป็น EX มันก็นะก็ ก็น่าจะยอมรับกันได้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่โอเคเลยนะแต่ก็มันก็ได้แหละเออก็แล้วแต่ แต่คืออยากให้โดดดำมามากกว่านะผม อ่ะถ้าในกรณีที่โดดดำไม่มาตอน สามจุดห้า ปีเนี่ยแล้วมาตอน สี่ ปีเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมคือเป็นไปได้เลยนะผมคือ perfect เลยนะแต่ว่าคืออยากให้มาตอน สามจุดห้า ปีมากกว่านะผมหรือไม่แน่ผมอีกกรณีนึงก็คือตอน สามจุดห้า ปีเนี่ยโดดดำมาชัวร์ๆนะผมมาตอนสิงหาอะไรแบบนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเป็นอุนตะอ่า Legend Limited อ่าอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะผม อันนี้น่าจะดีที่สุดนะหรือว่าอีกกรณีก็คืออ่าเรื่องวันที่เนี่ยเราอาจจะคาดเดากันผิดนะผมมันอาจจะมาเดือนนี้วันที่แปดวันที่เก้าก็ได้แล้วผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยก็เพิ่งเริ่มเข้าอีเวนต์ One Piece Film Red เองนะผมไม่แน่อาจจะมีตีบอส One Piece Film Red ก็อุนตะก็เข้าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องวันที่เนี่ยจะชัวร์ขนาดไหนนะผมแต่ว่าช่องต่างชาติเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นเดือนหน้านะแต่เขายังเดาอยู่ว่าเป็น EX เหมือนกันอีกนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมถ้าใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ